จัดอัปเดตกระบะมาให้นะคะ วันนี้จัดมาให้สี่คันคุณพี่มีเทาดำบรอนซ์เงินนะคะ แล้วก็มีสีดำมีทุกสีเลยและได้เป็นตัว สองจุดสี่ นะคะเครื่องยนต์ดีเซล ปีใหม่ๆคุณพี่คะบางคันไมล์หลักหมื่นด้วย ดอกเบี้ยเนี่ยใช้เรทดอกเบี้ยพิเศษได้เลยนะคะใครที่สนใจรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติม สามารถทักสอบถามได้บอกเลยว่าตัวรถเนี่ยปีใหม่คุณภาพสวยคัดเกรดพี่ๆใดสนใจอย่าพลาดชมในคลิปเต็มคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านทุกคนเลยนะคะ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี น้องอันอันทอโต้ทุกท่านทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับพี่ๆเข้าสู่ช่องอันอันรถกระบะมือสองนะคะสำหรับวันนี้พบเจอกันอีกแล้วกับหนูอันอันทอโต้วันนี้จัดรวมกระบะมาให้นะคะคุณพี่วันนี้เอามาให้ดูแล้วกันสี่คันและมีทุกสีนะเกรดรุ่นตัวไหนถูกใจพี่ๆนะคะ สามารถทักสอบถามรายละเอียดตัวรถได้ วันนี้หนูจัดมาให้เป็นปีเริ่มต้นที่ปี สองพันสิบเก้า นะคะถึง สองพันยี่สิบสอง เลยนะ หากระบะสี่ประตูไว้ใช้งานหรือว่าจะเป็นแคปนะคะเกียร์ออโต้เกียร์แมนนวลเรามีหมดเลยสำหรับวันนี้จัดมาให้รับชมแล้วนะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นเบาๆคุณพี่ ถ้าเป็นสี่ประตูเนี่ยเริ่มต้นที่ สองจุดหกเก้า แต่ถ้าเป็นแคปเนี่ยคะเริ่มต้นที่ สามจุดหนึ่งเก้า นะ อันนี้เป็นเรทดอกเบี้ยพิเศษสามารถใช้ได้เนาะพี่ๆใดที่สนใจนะคะหาไว้ใช้งานวันนี้เดี๋ยวอัปเดตให้ดูกันนะถ้าเข้ามาสอบถามรายละเอียดตัวรถกันก่อนได้ โทรเข้ามาสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด แปด สอง ศูนย์ หก หนึ่ง หก หรือว่าจะเป็น ไลน์ เอ ยู เอ็น หนึ่ง เก้า แซด นะ เดี๋ยวช่องทางการติดต่อหนูขึ้นให้ด้านล่างนะคะ โทรเข้ามาสอบถามได้เลย บอกเลยว่าฟรีดาวน์ได้ทุกคัน ไม่ต้องใช้เงินออกรถ มีบริการวิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้าน มีบริการส่งรถสไลด์ให้และรับประกันเครื่องเกียร์นานถึง หนึ่ง ปีเต็ม หนึ่งหมื่น กิโลนะคะ ใครสนใจติดต่อเข้ามาสอบถามได้ แคปหน้าจอและทักมาได้บอกสนใจนะคะ คันนี้คันนี้นะ แจ้งได้เลยเดี๋ยวหนูให้รายละเอียดเพิ่มเติมช่องทางทางไลน์บ้านเขียวเนาะ at เอส เอ็น นะคะ หนึ่งสองสามสี่ นะ โทรเข้ามาได้เลยนะคะ แอดไลน์เข้ามานะ มาดูคันแรกก่อนละกันคุณพี่ คันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ตัว เอ็น ที นะคะ และเป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง สี่ ประตูนะคะ เครื่องยนต์ดีเซลนะ สภาพสวยมากๆนะคะ คันนี้เสนอราคาไว้ที่ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน ปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์ประมาณแสนต้นๆนะคะ สภาพสวยไฟหน้าได้เป็นโปรเจคเตอร์นะคะ กระจังหน้าเหลี่ยมสันคมบอดี้ทุกอย่างมาเดิมหมด แม็กอลลอยเดิมโรงงาน ยางปีใหม่ๆนะคะ คันนี้ใส่ยางดันลอปมาให้แล้วเรียบร้อย เหลี่ยมบอดี้สันคมแก้มข้างมาเดิมหมดหมดตัวรถนี่เงาวิบไม่มีร่องรอยใดทั้งสิ้นเลย บอกเลยว่าการันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมให้นะคะ ใหม่ๆแบบนี้รับประกันให้เลย หนึ่ง ปีเต็มๆนะคะ ขอรายได้นะคะที่ สองหมื่น บาทขึ้นไป อายุงานเกินปีไม่ติดวอร์ดแบ็คลิสบูโรมาจัดได้เลยไม่ต้องหาค้ำไม่ต้องหากู้ร่วม สภาพสวยๆนี่ได้เป็นเกียร์ออโต้แบบนี้นะ เดิมโรงงานพวงมาลัย multifunction นะคะเลขไมล์อยู่ที่หนึ่งเลขไมล์อยู่ที่อ๋อคันนี้เลขไมล์เก้าหมื่นหนึ่งนะคะ เก้าหมื่นหนึ่งนะขออภัยนะคะหนูแจ้งผิดคันเนาะคันนี้เลขไมล์เก้าหมื่นหนึ่งนะสภาพนางฟ้าจอกลาง touch screen พวงมาลัย multifunction นะคะกล้องถอยมีมาให้กระจกนะอ่าตัดแสงเนี่ยเขาติดในส่วนของกระจกบันทึกหน้าจอมาให้แล้วด้วยนะคะ สภาพสวยเลยคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะได้ไปสี่ประตูเกียร์ออโต้เหลี่ยมสันคมบอดี้หัวน็อต เดิมทุกจุดไม่มีร่องรอยโดนงัดโดนแงะนะคะไม่มีโดนแกะโดนเกลามาสภาพพร้อมใช้งานการันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมให้พี่ท่านใดสนใจเจ้ากระบะคันนี้ทักมาสอบถามอยู่ได้โดยตรงได้เลยช่องทางการติดต่อหนูขึ้นให้แล้วเรียบร้อยหลังโครงหลังคาด้านบนสะอาดสะอ้านน่าใช้งานนะด้านหลังเนียนกริบแบบนี้เลยเบาะไม่มีร่องรอยแตกขาดลายงานะคะสภาพเดิมๆจากโรงงานได้เป็นสี่ประตูเกียร์ออโต้ เหลี่ยมสันคมบอดี้หัวน็อตเดิมทุกจุดไร้ร่องรอยนะคะการันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมและฟรีให้เลยนะคะในส่วนของภาษีพรบเราจัดเตรียมให้หมดและรับประกันเครื่องเกียร์ให้อีกหนึ่งปีเต็มๆนะคะ ท้ายสวยๆนะคะกล้องถอยติดมาให้เสร็จสรรพเรียบร้อยมีกล้องเดิมจาก ลูกค้าเก่าด้วยนะคะไฟท้ายเดิมแบบโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบสติกเกอร์นะคะครบทุกอันนะไม่มีชำรุดหลุดหายมาพร้อมกับสติกเกอร์โลโก้หกสิบปีของ Toyota ด้วย คันนี้ก็เป็นรถปลดระวางหน่วยงานรถมือเดียวประวัติศูนย์นะคะ ใครหาไว้ใช้งานมาทักสอบถามรายละเอียดตัวรถได้โทรเข้ามาได้เลยช่องทางการติดต่อน้องอันอันขึ้นให้แล้วเรียบร้อยฟรีดาวน์จัดเต็มผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่น กว่าบาทนะคะถึงประมาณ หนึ่งหมื่น ต้นๆถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ไม่เกินนี้เนาะ เวียนใดสนใจทักเข้ามาได้นะคะ รับประกันโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมให้หนึ่งคันนะคะคันนี้ ฝากไว้ด้วยนะบอดี้สีบรอนซ์เงินนะคะสวยนะคุณพี่ปียี่สิบสองนะคะนี่หน้าหล่อๆแบบนี้เลย ตัวรถเนี่ยนะเป็น Prerunner ยกสูงอยู่แล้วเนาะสี่ประตูได้เกียร์ออโต้ด้วยนะคะใครสนใจทักเข้ามาได้เอามาดูคันนี้กันอีกคันหนึ่งนะคะ เกรดรุ่นตัว E Plus นะคะ Toyota Revo สองจุดสี่ E Plus นะเป็น Double Cab Prerunner เป็นเกียร์ออโต้สี่ประตูเหมือนกันคันนี้ราคาอยู่ที่ ห้าแสน ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน ปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์ แปดหมื่นหนึ่งพัน กิโลนะคะไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนไฟ daytime ไฟตัดหมอกมีมาให้ครบกระจังหน้าเป็นสีโครเมียมตัดกับดำเมทัลลิกนะคะ สภาพสวยแบบนี้เลยบอดี้แก้มข้างเนียนๆชิดแนบๆชิดๆแบบนี้ฝากระโปรงเดิมโรงงานไม่มีร่องรอยแม็กเดิมอันรอยนะคะคันนี้เป็นเกียร์ออโต้คิ้วกันศาสตร์นะคะมือเปิดโครเมียมแท้สี่บานไมล์ แปดหมื่น ราคา ห้าแสนหกห หมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ หนึ่งหมื่น กว่าบาทเท่านั้นเอง จอกลางทัชสกรีนนะคะ ตัวนี้ได้เป็นเบาะผ้า พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เกียร์ออโต้ แอร์แบบปรับอนาล็อกนะคะ กล้องบันทึกหน้าจอติดมาให้แล้วเรียบร้อย เหลี่ยมสันคมตัวรถมาเดิมหมดไม่มีร่องรอยนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะ เหลี่ยมบอดี้นะคะ สันคมแก้มข้าง รางน้ำทุกอย่างสภาพสวย นี่ หัวน็อตไม่มีขยับเลยสักจุดนะคะ เราการันตีให้ทุกจุดนะว่าตัวรถเราโครงสร้างเดิมบอดี้เดิม มีใบเซอร์การันตีตรวจรถให้มากกว่า สองร้อยสิบห้า จุดนะคะ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่ารถที่พี่ๆได้ไปนะ ไม่มีพลิกคว่ำตีลังกา ไม่มีชนหนักมาแน่นอน สภาพสวยกริบแบบนี้เลยนะคะ ใครหาไว้ใช้งานนะมาจัดได้เลยนะคะ เราจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ทุกคันอยู่แล้วนะ และยิ่งเป็นปีใหม่ๆแบบนี้นะคะ สี่ประตูเกียร์ออโต้ยอดทะลุแน่นอน ขอรายได้ สองหมื่น บาทขึ้นไป อายุงานเกินปีไม่ติดประวัติแบล็คลิสต์บูโรมาจัดได้เหมือนกันนะคะ ไม่ต้องหาค้ำมาเลยนะ สภาพสวยๆแบบนี้นะ นี่นะคะ แม็กไลเนอร์ด้านในสวยๆเลยนะ คันนี้ก็แม็กไลเนอร์สวยๆนะคะ ไฟท้ายกล้องถอยแบบโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะ ป้ายทะเบียนเป็นกรุงเทพภาษีพรบต่อให้ ตัวไฟท้ายไม่มีร่องรอยแตกร้าวลายงาการันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมให้นะคะ ใครสนใจคันนี้ปี สิบเก้า ไมล์ประมาณ แปดหมื่นหนึ่งพัน นะคะ สองจุดสี่ E Key Runner นะคะ เป็นตัว E Plus นะ ฟรีดาวน์จัดเต็มได้เลยนะ ผ่อนเดือนละประมาณหมื่นต้นๆ ฝากไว้ด้วยบอดี้สีขาวไมล์แปดหมื่นราคาสุดคุ้มนะคะ นี่คันนี้รถเข้าใหม่เดี๋ยวพาเดินดูรอบคันก่อนแล้วกันนะคะ รถเข้าใหม่มาตะกี้คุณพี่นะคะ สวยๆนะ ได้เป็นเกรดรุ่นตัว เอ็น ที นะคะ สภาพสวยมากๆ ราคาเนี่ย ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณหมื่นเดียวเท่านั้นเลยนะคะ เป็น Revo สองจุดสี่ ตัว เอ็น ที่เป็นตัวน้ำมันล้วนนะคะ และเป็นแคปนะ เป็นแคปนะ แคปนะคะ ภายในได้เป็นแคปนะ ไฟท้ายไม่มีร่องรอยแตกร้าวลายงาสภาพเป๊ะเลยนะคะ ไฟเบรกทับทิมทุกอย่างมาครบแบบโลโก้เดิมๆ สีเทาดำเนี่ยเป็นรถที่ค่อนข้างหายากดูไฟท้ายเขาใสๆแบบนี้เลย แม็กไลเนอร์ด้านในสวยๆนะคะ คันนี้ได้เป็นปี น่าจะเป็นปี สองพันยี่สิบ นะคะ น่าจะเป็นปี สองพันยี่สิบ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะ นี่สวยมากๆ คุณพี่บอกเลยค่ะ โครงสร้างบอดี้ตัวรถนี่มาเดิมหมดเป็นแคปนะคะ ทีนี้นะถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นแคปเกียร์แมนนวล อ่ะ นี่แคปแมนนวลนะคะ เลขไมล์สี่หมื่นเจ็ดพัน นี่ เลขไมล์สี่หมื่นเจ็ดพันสองร้อยห้าสิบสาม กิโลเมตร จอกลางมีมาให้แต่ไม่มีกล้องถอยเป็น cab manual ราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะคะ เป็น smart cab เปิดได้แบบนี้ ภายในเนียนๆกริบเลยสวยๆ เหลี่ยมสันคม body หัวน็อตทุกจุดก็มาเดิมหมด ไม่มีร่องรอยโดนงัดโดนแงะ ไม่มีโดนแกะโดนเกลามาแน่นอน สภาพภายในกริบกริบคุณภาพเดิมโครงสร้างเดิมจากโรงงานพวงมาลัย multifunction จอกลางและกิน เลขไมล์สี่หมื่นนะ ตัวนี้น่าจะเป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะคะพี่พี่ ยี่สิบ หรือ ยี่สิบสอง ไม่แน่ใจเพราะว่ารถเพิ่งเข้าเนาะ เพราะรถเพิ่งเข้านะคะ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะ body เหลี่ยมสันคมเดิมหมดได้เป็น cab manual นะคะ ราคาเพียงแค่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะ ได้เป็น body สีเทาดำสภาพนางฟ้าแบบนี้เลย ฟรีดาวน์จัดเต็มได้ผ่อนเดือนละหมื่นกว่าบาทเท่านั้น หมื่นกว่าบาทเท่านั้น คุณพี่ท่านใดสนใจนะ ทักมาสอบถามได้ ไฟหน้าเขาจะเป็นโปรเจคเตอร์เลนคันนี้เพิ่งเข้าเลย ไม่มีร่องรอยใดทั้งสิ้น เดี๋ยวหนูเช็คปีผลิตให้อีกทีหนึ่งนะ ไม่แน่ใจนะคะเพราะว่ารถเพิ่งเข้าเนาะ แต่ว่ารู้ว่าไมล์สี่หมื่นนะคะ แล้วก็ราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ได้เป็น cab manual ยกสูงแบบนี้ สภาพสวยมาก พี่ๆท่านใดที่หาอยู่หาไว้ใช้งาน ให้รีบทักมา คันนี้ขอเดาไว้ก่อนละกันคุณพี่ไม่ปี ยี่สิบสอง ก็ปี ยี่สิบ นะคะ เพราะว่าวันที่เข้ามาหนูเห็นคร่าวๆเนาะ แต่ยังไม่ได้ลง detail ของตัวรถนะคะ ถ้าสนใจก็ทักเข้ามาได้นะ ฟรีประกันเครื่องเกียร์ให้ หนึ่ง ปีนะคะ เราดูแลตัวรถให้นะ ยาวๆ ขับใช้งานกันยาวๆนะคะ cab manual ห้าหนึ่งเก้า นะคะ ไมล์สี่หมื่นเจ็ดพัน ฟรีดาวน์จัดเต็มได้เลย ผ่อนเดือนละหมื่นต้นๆเท่านั้นเวียนใดสนใจนะ แคปหน้าจอและทักมาได้ ป้ายทะเบียนเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นกรุงเทพมหานครให้เนาะ ป้ายทะเบียนเดี๋ยวเปลี่ยนให้นะคะ ภาษีพรบต่อให้ไม่ต้องห่วงนะคะ อ่ะมาดูอีกหนึ่งคันนะคะปิดท้ายนะโฉมหน้าหล่อของเราสีดำนะ body สีดำเดิมโรงงานคุณพี่ขาคันนี้เลขไมล์สามหมื่นเก้าพันกิโล ปี สองพันยี่สิบสอง ได้เป็นเกรดรุ่นตัว Mid นะคะ ได้เป็นเกรดรุ่นตัว Mid นะ Toyota Revo เนี่ยนะคะ สองจุดสี่ Mid Prerunner แล้วก็เป็น Smart Cab Prerunner นะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง เครื่องยนต์ดีเซลไมล์สามหมื่นเก้าพันกิโลนะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนชุดไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้เรียบร้อย ใครที่หากระบะไว้ใช้งานและอยากได้ออปชั่นครบจัดเต็มจัดเกรดรุ่นคันนี้บอกเลยไม่มีผิดหวัง ป้ายทะเบียนชุดแต่งรอบคันมีมาให้ ไฟหน้าเดิมโรงงานไม่มีร่องรอยแตกร้าวรายงานนะคะสภาพสวยเลยเซ็นเซอร์ด้านหน้า สอง ตำแหน่งชุดไฟตัดหมอกคู่หน้าติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อยเสร็จสรรพกระจังหน้าเป็นสีเทาเมทัลลิกตัดกับสีโครเมียมนะคะเหลี่ยมสันคมบอดี้ตัวรถมาเดิมทุกจุดไม่มีร่องรอยแม็กอลลอยเดิมโรงงานรัดมาด้วยยางปีใหม่ๆเลยนะคะคันนี้ได้เป็นยางดันลอปด้วยนะคะให้ดูเลยโคมไฟด้านหน้านะฝากระโปรงทุกอย่างทุกจุดเดิมเซ็นเซอร์สองตำแหน่งไฟตัดหมอกคู่หน้าเป็น แอล อี ดี นะคะกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า มือเปิดเป็นโครเมียมและมีเบ้ากันรอยมาให้กระจกพาร์ทเดิมโรงงานรอบคัน ได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้านะคะด้านผู้ขับ เกรดรุ่นตัวนี้ได้เป็นตัวมิดที่เป็นเกียร์ manual และเป็นตัว cab Prerunner นะคะพวงมาลัย multifunction รับโทรเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนขึ้นเปลี่ยนโหมดเพลงสั่งการด้วยเสียงทิปหน้าจอได้ เลขไมล์สามหมื่นเก้าพันแปดร้อยแปดสิบสี่กิโลเมตร จอกลาง touch screen พร้อมกับระยะถอยจอดของกล้องด้านหลังให้นะคะ สวยขนาดนี้คุณพี่ขาบอกเลยเอาไปใช้งานกันได้ยาวตัวเบาะนี่ตึงๆ ใช้งานน้อยๆแบบนี้เลย เปลี่ยนโหมดการขี่ได้เป็น Eco Mode Normal Mode ได้เกียร์ manual หก speed นะคะ ภายในสวย กริบทุกจุดนะคะ ใครหาไว้ใช้งานนะ อยากได้เป็นเกียร์ manual เอาไว้ขนหนักบรรทุกหนักขับกลับต่างจังหวัดกับจังหวัดหนูบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคา บรรทุกของได้ใส่ของได้เยอะพอสมควรเพราะเป็นเกียร์ manual ภายในได้เบาะหนังปรับไฟฟ้าด้วยนะคะนี่พวงมาลัย multifunction จอกลางทุกอย่างให้มาครบเซตแล้วพี่ๆ ไมล์แค่ สามหมื่น รถปี สองพันยี่สิบสอง ได้ body สีดำสภาพเดิมโรงงาน สวยขนาดนี้ไม่จัดไว้หรอคุณพี่กล้องถอยหลังเซ็นเซอร์อีก สี่ จุดนะคะแบบโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบสติกเกอร์รอบคันมาเดิมหมด และได้โลโก้โตโยต้าหกสิบ ปีมาแล้วด้วย คันนี้สภาพนางฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไมล์แค่ สามหมื่น การันตีโครงสร้างเดิม body เดิมรับประกันเครื่องเกียร์ให้เหมือนกัน จัดเต็มฟรีดาวน์นะคะราคาอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน ได้เป็นปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์ สามหมื่นเก้าพัน กิโล ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นหนึ่งพัน นะคะฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นหนึ่งพัน นะ สภาพสวยแบบนี้เลย พี่ๆท่านใดที่หาไว้ใช้งานให้รีบทักมาได้เลยช่องทางการติดต่อหนูขึ้นให้แล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับเจ้าสีดำคันนี้ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน ปี ยี่สิบสอง เกียร์ manual หก speed ไมล์ สามหมื่นเก้าพัน กิโลนะคะใครสนใจช่องทางการติดต่อด้านล่างโทรเข้ามาสอบถามได้เลยสำหรับวันนี้นะคะหนูฝากไว้ด้วย สี่ คัน และมีทุกสีทุกเกรดรุ่น พี่ๆท่านใดสนใจคันไหนทัก inbox สอบถามได้เลยนะคะฟรีดาวน์จัดเต็มได้ทุกคันนะสำหรับวันนี้นะคะน้องอันทอโต้ขออนุญาตลาคุณพี่ทุกท่านทุกคนไปก่อนนะ ถ้ามีผิดพลาดประการใดในคลิปนี้ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ